กับผมอดิศรเพียงเกษครับ ได้ รับ ฟังข่าวนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ เถื่อนโอชา แต่งตั้ง ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรี วัยหนุ่มวัยฉกรรจ์ 78 ปี ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครับ ความจริงเรื่องนี้ผมก็ไม่อยากไปเกี่ยวข้องไม่อยากไปข้องแวะ แต่ก็ อดขั้นแขวว่าได้ครับ คันแขวภาษาอีสานว่าอดที่จะพูดไม่ได้ ไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยเรียนมาทางเศรษฐศาสตร์ เป็นนักเศรษฐศาสตร์มือฉมังของพรรคประชาธิปัตย์ อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์มา30กว่าปีหายใจก็เป็นประชาธิปัตย์หายใจออกก็เป็นประชาธิปัตย์หายใจเข้าก็เป็นประชาธิปัตย์ สมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ ลาออกจากประชาธิปัตย์ทุกตำแหน่งครับ นึกว่าจะไปไหนโธ่ <laughs> ไปอยู่กับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอดีต รัฐมนตรียุติธรรมของพรรคประชาธิปัตย์ลาออกมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีรุ่นก่อน แล้วมารวมตัวกันตั้งพรรค รวมไทยสร้างชาติเพื่อรอรับพลเอกประยุทธ์เถื่อนโอชามาร่วมหัวจมท้ายกับพรรครทสทรวมไทยสร้างชาติดังกล่าว ผมเห็นแล้วผมสมเพชเวทนาครับ เฒ่า อายุชะแลแก่ชราขนาดนี้ ยังทะเยอทะยานอยากจะเป็นโน่นเป็นนี่ตำแหน่งที่ได้นี่ก็ไม่ใช่ว่าตำแหน่งใหญ่โตมโหฬารอะไรหรอกครับ <laughs> ตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแหมที่ไหนได้จุดยืนทางประชาธิปไตยของไตรรงค์สุวรรณคีรีเนี่ยเปลือยกายล่อนจ้อนล่ะครับ 30 ปีมาทำมาแหมคนเขาบางคนก็ศรัทธาบางคนก็บอกว่าเป็นโฆษกสามสีเป็นตลกประจำวันของระบอบการเมืองในระบบรัฐสภาของพรรคประชาธิปัตย์ ปราศัยทีก็ออกเสียงทำเนียงท่านประธานตปาติกรบกระป๋องไตรรงค์ตุวรรณเกดีครับอันนี้ก็เป็นสำเนียงของทางภาคใต้ ครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงที่พูดวันนี้ไม่ใช่ยกย่องหรือสรรเสริญหรือทำร้ายแต่ผมดูการเคลื่อนไหว ในบั้นสุดท้ายในวาระสุดท้ายทางการเมืองของดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีแม่น่าสงสารครับ โอ้ยเป็นด็อกเตอร์ด็อกแต้แม่สั่งสอนคนมาทั่วบ้านทั่วเมืองครับจากไตรรงค์กลายเป็นด็อกเตอร์ตายลงครับ ด็อกเตอร์ไตรรงค์สุวรรณคีรีกลายเป็นด็อกเตอร์ตายลงสุวรรณคีรีครับฝากกลอนไปหาหน่อยนะครับ เมื่อไตรรงค์ตายลงปลงสังเวช รับตำแหน่งเศษเสี้ยวเสียวกสัน ประยุทธ์อัสดง ตายลงยัน หวังอิ่มหมีพีมัน อันใดลือ อยากได้อะไรจากประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเขาสาปแช่งทั่วบ้านทั่วเมือง อวสานทั้ง คนแต่งตั้งอวสานทั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคนใหม่ จากประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประยุทธ์เถื่อนโอชา จากไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นด็อกเตอร์ตายลงสุวรรณคีรีครับ <laughs> โอ้ยหัวขนสังเวช สังเวชเวทนาเหลือเกินเถ่าบอยู่กับเถ่า <laughs>